สวัสดีครับท่านผู้ชม <coughs> คุยกันหลังเกมวิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับผมก็เป็นช่วงของฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับเอ้ยไม่ใช่ยูโรป้า <laughs> มั่วจริงๆเบอร์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูฟ่าเออมันติดมันติดมันติดกับที่หลายๆคนนะชอบเรียกชอบเรียกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่ายูฟ่าซึ่งถ้าเป็นคนรุ่นผมนะคำว่ายูฟ่ามันจะนึกถึงยูฟ่าคัพสมัยก่อนมันจะมียูฟ่าคัพมีแชมเปี้ยนลีกเอ้ยไม่ใช่แชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวมันมียูโรเปียนคัพยูฟ่าคัพแล้วก็คัพวินเนอร์คัพมีสามถ้วยนั้นถ้าเรียกยูฟ่าผมจะนึกถึงยูฟ่าครับแต่คราวนี้ คนไทยชอบตัดคำเพราะชอบไปตัดคำว่ายูฟ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียกยูฟ่าแล้วแต่ที่ยูฟ่ายูยูฟ่ายูโรป้าซึ่งมันเป็นชื่อเต็มนะไปตัดคำหน้าเรียกคำหลังว่ายูโรป้ากันงั้นแต่คราวนี้พอเรียกยูฟ่าปุ๊บหลายคนก็จะงงจริงๆทั้งสองถ้วยมันขึ้นว่ายูฟ่าทั้งคู่อะ จริงๆเหมือนแก้ความผิดพลาดของตัวเองที่เอ่ยชื่อถ้วยวีอาร์จริงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็จะเตะวันอังคารกับวันพุธแบบนี้นะครับสำหรับในช่วง สัปดาห์กลางสัปดาห์แบบนี้ก็สำหรับ นี่ก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายเมื่อคืนเตะกันไปแล้วสองคู่เพิ่งจบลงไปสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมกับดอร์ทมุนด์แล้วก็เรอัลมาดริดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับว่าไปทีละคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเจอกับดอร์ทมุนด์จริงจริงๆแล้วด้วยตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะเหนือกว่าทั้งทีมอย่างที่ผมบอกว่า squad ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็มีมีตัวผู้เล่นที่ที่สามารถทดแทนกันได้ก็เลยมองว่าแมนซิตี้เหนือกว่าดอร์ทมุนด์ค่อนข้างเยอะที่ดอร์ทมุนด์ที่จะมีฮาแลนด์ที่เป็นศูนย์หน้าที่เป็นเด็กยักษ์คนหนึ่งที่เล่นได้ดีเป็นเป็นตัวความหวังของทีมแล้วก็มีมาโครอยส์แบบนี้นะครับแต่ว่าพอเล่นจริงๆแล้วเนี่ยกลับสู้กันได้สูสีนะครับทั้งแมนซิตี้แล้วก็ดอร์ทมุนด์นะครับต่างฝ่ายต่างก็เล่นกันได้สูสีแต่ว่า แมนซิตี้เนี่ยได้ประตูออกนำไปก่อนโดยเควินเดอบรอยน์ในนาทีที่สิบเก้านะครับผมโดยการจ่ายให้ของริยาสมาเลสที่แบบว่าไปได้บอลตรงสุดเส้นเลยแล้วก็ตบกลับมาให้กับเดอบรอยน์ยิงเข้าไป แล้วก็ช่วงนาทีที่ที่ยี่สิบเก้าก็มี วี อาร์ ขึ้นมาทีมผู้ตัดสินเป่าลูกจุดโทษให้แมนซิตี้แล้วนะแต่ดู วี อาร์ แล้วมันไม่ได้ฟาวล์อ่ะก็คือแบบว่าเหมือนโดนบอลเตะอัดหน้าในเขตโทษแล้วลงไปล้มล้มลงไปแล้วผู้ตัดสินยืนอยู่ข้างหลังเห็นคิดว่าเป็นลูกโทษก็ให้ไปแต่ก็ไม่ไม่ได้ไปนะครับผมแล้วก็จังหวะก็ ดอร์ทมุนด์ก็มาเปิดเกมรุกสู้นะครับแล้วก็ทำไม่ได้ที่จะเข้ามาได้ในนาทีที่แปดสิบสี่เลยนะครับก็ตีเสมอได้โดยมาโกรอยส์นะซึ่งประตูของมาโกรอยส์เนี่ยจริงๆแล้ว ผมคิดว่าน่าน่าจะจบน่าจะจบแล้วเพราะว่ามันเหลือแค่ประมาณห้าทีแบบดีใจอะไรแต่เหลือประมาณห้าทีนั่นเอง ก็ไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บนะแต่ว่า ทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งจริงๆแบบเอาจริงมันจะต้องตื่นอะเพราะว่าโดยโดยสภาพแบบการโดนตีเสมอเนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วแล้วการโดน away goal แบบนี้ด้วยนะแต่ว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มาได้ประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบ เลยโดยฟิลโฟเดนก็เป็นลูกโยนข้ามฟากมา ทางเสาสองแล้วก็ทางกุนโดกันอีกายกุนโดกันจับบอลได้แล้วก็ตบบอลเข้ามาให้กับทาง ฟิลโฟเดนคล้ายๆกับลูกแรกอะลูกแรกที่เควินเดอบรอยน์แต่ว่าอันนี้ก็คือใกล้กว่า ฟิลโฟเดนก็ยิงเข้าไปซัดประตูชัยในนาทีที่ เก้าสิบ เลยแล้วหลังนั้นทดสามนาทีก็ทำอะไรกันอีกไม่ได้นะครับก็ทางทีมสตาฟของดอร์ทมุนด์ก็เซ็งอ่ะมันคืออุตส่าห์แบบ คือได้ away goal แต่ถ้าเสมอด้วยจะยิ่งดีนะครับได้ away goal แล้วแต่ว่าโอเค สองหนึ่ง ก็ยังดีแต่ว่านัดหน้าต้องชนะ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นน่ะถึงจะเข้ารอบถ้าจะชนะลูกเดียวนะแต่ถ้าชนะ สกอร์อื่น ชนะสกอร์อื่นต้องมีสองลูกอ่ะเออนั่นคืองานยากของดอร์ทมุนด์ในเกมหน้า ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเกมเป็นเกมระหว่างเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลผมยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยว่าตกลงที่ผมนั่งดูมันเตะที่สนามไหนคือด้วยสภาพสนามเนี่ยมันเป็นสนามเล็กอ่ะ ผมเลยคือมั่นใจไม่ใช่ซานติอาโกเบอร์นาเบวสนามเหย้าของเรอัลมาดริดแน่ผมไม่มั่นใจว่าเป็นสนามไหนแต่ว่ามันก็มีแบบว่ามีไวนิลอะไรแปะอยู่เป็นเรอัลมาดริดเต็มไปหมดแต่ว่าไม่รู้ว่าสนามไหนจะไปดูอีกทีอันนี้ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวตอนอ่านข่าวตอนสายเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะครับผม เรอัลมาดริดได้ประตูออกนำไปก่อนนะครับนะในครึ่งแรกอ่ะสองประตูต่อศูนย์เลยโดยประตูแรกได้จากวินิซิอุสจูเนียร์นะครับในนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็ประตูที่สองก็มาจากจังหวะหลุดเข้าไปยิงเข้าไปชิปผ่านอาริซงแบ็กเกอร์นะครับแบบโดยอาเซนซิโอในนาทีที่สามสิบหกนะอาเซนซิโอก็หลุดเข้าไปแล้วชิปคือชิปข้ามอ่ะชิปข้ามเข้าไปแล้วก็ยิงซ้ำเข้าอีกทีหนึ่งโดยอาเซนซิโอครึ่งหลังเนี่ยทางลิเวอร์พูลได้ประตูไล่ขึ้นมาโดย โมเมดซาร่านะครับโดยนาทีที่ห้าสิบเอ็ดไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูแต่ว่าทีม ทางเรอัลมาดริดก็ สองหนึ่ง ไม่พอเอาจริงก็ก็คิดว่าคือการเสีย away goal แบบนี้ก็ต้องยิงเพิ่มแล้วก็มาได้ประตูปิดท้ายโดยวินิซิอุสก็ยิงอีกลูกหนึ่งเป็นประตูที่สองกับตัวเองเป็นประตู สามหนึ่ง ในนาทีที่หกสิบห้าทำให้เรอัลมาดริดชนะไปสามประตูต่อหนึ่งแล้วก็ เกมหน้าก็มีโอกาสมากขึ้นนะหมายถึงว่าแต่ลิเวอร์พูลอย่าลืมว่าปีปีก่อนที่ได้แชมป์อ่ะก็ก็ได้เมื่อเมื่อสองปีก่อนนะที่ได้แชมป์ก็ได้จากการไล่กลับมาแบบนี้ตรงนั้นต้องไว้ใจไม่ได้สำหรับสองประตูแต่นี่คือเรอัลมาดริดนะครับผม ฟังดูอาจจะงงๆว่าตกลงลิเวอร์พูลจะทำได้หรือทำไม่ได้วะในเอาเอาผมฟันดีกว่าถ้าผมฟันนะตอนนี้ลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่เหมือนลิเวอร์พูลปีนั้นที่ที่สามารถเข้ากลับเข้าไปเล่นในนัดชิงได้อันนี้อันนี้ผมว่า ด้วยสภาพทีมนอกจากต่อให้เวอร์จิลฟานไดค์กลับมาด้วยอ่ะตอนนี้นะกลับมาณเวลาแบบนี้มันไม่สามารถที่จะบันดาลให้ทีมแบบว่าลงตัวได้ในในเกมเดียวนะครับผมนั้นในมุมผมคิดว่าเกมหน้างานยากของลิเวอร์พูลแล้วก็ซีดานคงไม่ไม่พลาดสำหรับสองประตูสองสกอร์ที่ได้เปรียบอยู่ตอนนี้นั่นคือเกมแรกนะครับสำหรับรอบแปดทีมสำหรับสองคู่ในเมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนคืนนี้นะครับผมมีเตะกันอีกสองคู่นะครับโดย เตะเวลาตีสองเหมือนกันโดยคู่ที่เป็นคู่ถ่ายทอดทาง ยูฟ่า ดอท ที วี ก็คือบาเยิร์นมิวนิกเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงโดยชื่อชั้นเนี่ยต้องบอกว่าสูสีกันแต่ด้วยฟอร์มล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้ริวในเกมล่าสุดคือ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 แพ้ริวแน่ๆแหละแล้วทำให้ตัวเองตกอยู่อันดับสองแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเกมล่าสุดไหมอันนี้ที่ไม่มั่นใจ นั้นก็ แล้วไบเยิร์นมิวนิกจริงๆฟอร์มในลีกก็ค่อนข้างดีแล้วในทั่วยุโรปก็ยิงเยอะด้วยฉะนั้นผมมองว่ายังไงปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมนี้มาคือโปเชติโน่คงคงเตรียมตัวมาเพื่อรักษาสกอร์ในเกมแรกคือได้ away goal ได้ยิ่งดีแต่ว่าถ้าไม่ได้ต้องไม่แพ้กลับไปนั่นคือปารีสแซงต์แชร์กแมงน่าตั้งเป้าไว้แบบนั้นถึงแม้ว่า จะมีนักเตะอย่าง เอ็มบัปเป้ที่เป็นคนจากสำคัญที่จะทั้งทำประตูทำเกมให้แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายการเจอบาเยิร์นมิวนิกจะบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกเก่งกว่าบาร์เซโลนาหรือไงแต่ว่าอย่างจริงๆนะบาเยิร์นมิวนิกปีนี้ผมมองว่าหลายคนอาจจะมองแมนซิตี้เต็งแชมป์แต่มองว่าบาเยิร์นมิวนิกน่ากลัวสุดใน ในฤดูกาลนี้นะครับสำหรับถ้วยนี้ ส่วนอีกคู่หนึ่ง เอฟ ซี ปอร์โตเจอกับเชลซีเชลซีล่าสุด แพ้ในลีกมาสองต่อห้าถือว่าย่ำแย่แล้วก็ต้องต้องกลับมาให้เร็วที่สุดนะการเจอทีมที่อ่อนที่สุดในในรอบแปดทีมนี้ถ้าผมจำไม่ผิดปอร์โต้เนี่ยเป็นทีมที่หลายคนอยากจับเจอแต่ว่ามันอ่อนที่สุดแต่ไม่ได้อ่อนจริงอ่ะเอาจริงทีมจากโปรตุเกสทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งพอสมควรแล้วก็ถ้าเชลซีเล่น เอาเอาถ้ายกตัวอย่างง่ายนะคือ ปอร์โต้อ่ะ มันเก่งกว่าเวสต์บอมที่เชลซีแพ้เมื่อวันเสาร์แน่นอนดังนั้น <laughs> ถ้าจะเปรียบเทียบแบบนั้นก็คือเชลซีถ้าไม่เน้นถ้าไม่เน้นนะครับผมถ้าโทมัส ทูเคิลยังหาจุดลงตัวที่จะกลับมาไม่ได้ก็เหนื่อยแน่กับการเจอ เอฟ ซี ปอร์โต้ฉะนั้นด้วยสภาพจิตใจตอนนี้ผมประเมินว่าเชลซีอย่างเก่งก็เสมอกลับมานะครับผมสำหรับแล้วมาลุ้นในนัดต่อไปลุ้นในนัดหน้านัดในบ้านตัวเองนี่คือสองคู่ในคืนนี้มาติดตามดูกันนะครับ